สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคน เมื่อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวเขาครับ งานแรกแหกหมานครับ ปีแรก
มัน
แหลกหัวปีเลย
อย่างมาจะได้งง
มาชมเพิ่น แก้ไขหนางานครับ นี่ว่าสิเป็นยังไงนี่ มันสิหนักหรือมันสิเบา กำลังเกี่ยวได้ประมาณไร่หนึ่งนี่ครับ งานแรกของปีครับ สงสัยพักผ่อนยังบ่พอบ่ มันได้ยินเสียงแก๊กอยู่กลางกันหน้าครับ
มันถึงอ่อนอย่างหน่อย
ยักย่างตัวนี้รุดมาแต่หมองใดนี่ย่าง แต่ว่าเนี่ยเบิ่งร่องรอยตัวนี้คือสิใหม่
นี่ก็คำอ่อน เอาไปคำเลยกับทางตก ยากกว่า
เป็นจังใดมัน
อย่างนี้ อย่าง เป็นดีจริงวะ
มันลูกจ้างมันลดลงหม่องใดน่ะ ในไตรอเลยบ่
อย่าง
มันก็สิอยู่ในห้องนี่มั้งนี่เพิ่นว่า
ออกไปคัดดิ ที่เริ่มปังทีเดียวเองกันเลย ว่าแต่
แสดงว่ามัน
ว่าแต่ใหม่
มัน คิดว่าไอ้มันหยุดไปเบิดเลยเลยนี่ไอ้สายพานตัวนี้ใหม่นี่
แม่น
นี่ นี่ห้อยสายพานใหม่เลย
ตัวนี้ก็
อยู่
ตรงนี้ลูกปืนสักตัวแล้วครับนี่คิดว่า
เป็นของข้อเลย
เอ้ยหัวหน้านี่กำลังย่างมาพอดีนี่
เป็นหยังเอา หืม
ยังดอกย่างยังดอก
ลูกยางอิหยังสม
อันนี้ ว่าแต่งาใหม่ที่เราปัง
มันรุดเลยบ่
เราย่างก็ ย่าง นี่มาที่ไหน ยังงง นี่ย่าง ต้องเกี่ยวอันนี้มันนะ
DC เจ็ดศูนย์ plus
ตัวนี้เนาะ มัน
ตัวนี้มันหมดประกันแล้วบ่หรือว่ายังอยู่ในประกันอยู่
บ่ฮู้คือกันเด้อ
<laughs>
ปีเดียวปีปีเดียวมันยังอยู่ในประกันอยู่
แม่นบ่
แม่นปีเดียว
อยู่แล้วเนาะ
ปีเดียวมันยังอยู่ในประกันอยู่
คือแต่แผ่นยางนี่มันมาจากไส
ซั้นก็บ่ติดต่อศูนย์เขาเลยว่าซั้น แต่ว่ามันอยู่ในประกัน
มันผสมมันออกง่ายปานนั้นบ่สม
แนมเบิ่งเป็นจั่งใดข้างใน
แม่นเบิ่งข้างในโอ้นี่เด้อนี่นี่ที่มันมาตันอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกหรอมันออกหรอ
หือ
มันออกหรอ
โต๊ะชุดโต๊ะไอ้
มันออกหรอ
สายพานไอ้โซ่ที่มันไปเกี่ยวตัวพุ่นหลุดนำบ่
นี่
เออนั่นล่ะหม้องหั้น
นี่ยางยางมันอยู่
มันต้องเอาออกนำเลยตัวนั้น
เออ
อืม อืมต้องออกเป็นชุดจั่งซี้
โอ้ย่างพี่ย่างมันขาดอยู่
สมสม พี่
โอ้ย่างตัวนี้ ย่างดึงเข้ามาที่นี่
อืม
แม่น
ปักปักตัวนี้แล้ว
ที่ใส่ผู้บัดนี้
โอ้ตัวพอละคนเนาะย่างมันปันย่างเข้าไป
อืม
เอางัดตัวนี้ออกไปงัดยาก
มันมาจากไสวะ
มันย่าง คนเอาไป
นี่แล้วมันบอกปันกับตัวนี้ยางยางตัวนี้แล้วมันขาดมันเขาไปปั่นเขา
มันมาจากไหน
<laughs>
อุ้ย
มันเป็นมีน็อตอยู่นี่น็อตยึดนี่ย่างมันต้องมีอยู่หม้อง
มันขาดบ่ไหนเนาะนี่เนาะ
ท่านนี่โอ้ท่านเปิดไป
ขาดข้อบ่ อ้าว
น้ำ
ย่าง
มันเป็นยางห้องเลยนี่เนาะ
ห้องห้องสู่ข้อ
แมน
บ่แม่นอยู่คอบ่
บ่
ยางห่อเลย
นี่แม่นแม่นคอแท้ๆนี่
อืม
นี่ คิดว่านะ
ย่างย่างสู่อันนี้ห้องข้อ
อยู่คอ คอ
นี่เนาะหูน็อตมันเนาะ
เออไปถอดเบิ่งในข้อมัน
อืม
สู่น้ำเดียวสู่ใหญ่นี่
ถอดมันข้อมัน
แม่นแท้ๆแหล้วย่างคอมันไหลเข้ามา เข้ามาเฟือง
ต้องต้องมึงให้จบ
มันมาข้อแล้วมันมามามันมาตั้นเพราะว่ามันมาปั้นเขาขึ้นเลย
เอาลงเอาหมุนสายพานทั้งหมดนี่
ที่ท้ายผ่านมือ
ปุ้ยดึงสายพานหน่อยหนึง
มันเรียนบ่
ปุ้ย
ดึงพัดลมมึง
เออหมุนแล้วหมุนแล้ว
นะหมุนบ่
เออหมุนแล้ว นี่เตียงแล้วว่างหันบ่เตียงเลย
เดี๋ยวเด้อเอาเด้อ
อืมอืมระวังมือระวังมือ
มือเลย
หมุนแล้วหมุนปกติแล้ว
เรียนเนาะ เรียนอยู่เนาะ
โอเค
ไม่ว่า
เอาของตัวนี้ไว้ไปใส่ไปเมืองโค
ไปเบิ่งข้อ
เมืองคอเออ
เอาตัวนี้เขา
ตัวนี้เอาตัวนี้เขาเลยมันมันไม่มีปัญหาหรอก
อืม ประกอบเขาเลย
เครื่อง
ตัวนี้บ่เป็นหยัง
ลงไปนอนข้างล่างได้สมยังค่อยจะเอาเขาได้
ก่อนขึ้น
หมุนหมุนอันนั้นซอยเบิ่งคือน้อยเบิ่ง
มืออันเปลี่ยน
เออมีแกนเบิ่งคือมันเขาเนาะ
ไม่เด้อ
บ่ต้องแฮงเด้อก็ก็แค่ เออเอาเขาเนาะ
เอาเลยเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
ต้องมาคิด
ยกผู้เดียวเลยนะ หรือสิคัน นึกว่ายกผู้เดียวออกมาเลย
ไกลมันถึงไว้ โอเคเรายกซอยกันให้ มามาครับ มันอยู่นักตัวหุ่นนะเนี่ย นี่มันต้องเป็น ไหนหุ่นตรงนี้
นี่ครับมันต้นนี้แหละ
เนาะ ตัวนี้มันต้องมานี่ หาที่ห้องเนาะ
อืม จากวันนี้
ถ้าท่านถ้ามันมันไปผิดล็อกมันมานี่เนาะ
เออ
เอาละแมนแมนแมนคือเนาะ
เห็นแล้วบ่
นี่แล้วบนนี้ละ
ใช้น็อตตัวใดมันคันบัดนี้
หึ
น็อตตัวใดมันจับ
นี่มันมันอยู่ทางใต้นี่
มันอยู่ใต้เลย
อ๋อ อยู่ข้างใต้นี่ตรงที่เขา อ๋อนี่ได้ย่างห้อยย่าง
นี่เห็นบ่นี่
แมนแมน
แม่นแล้วนะ ที่มันอ่างเห็นบ่มันบ่เสมอ
อืม
มันหนีบยางเขาเป็นนี่หนีมันบ่ มันเป็นสปริง
ธรรมดายางมันจะมาทางนี้เนาะ
นี่นี่เศษยางเนาะ
ก็จะมีขายบ่ล่ะ
เศษยางมันติดอยู่ในนี่
แม่นนี่
ย่างรุ่นนี้
ฮะ
ยางมันติด
ยางตะแกรง
อืม
หาพอแล้วพี่น้องวันนี้สบายใจแล้ววันนี้
ถามเขาแต่บอกเขาว่าย่างตะแกรงมันก็มีแล้ว
เจ็ดศูนย์ยางตะแกรงเจ็ดศูนย์
ย่างห้องตะแกรง
ตะตะแกรงว่างบ่ล่ะผม
เดี๋ยวโทรหาเรากัน เราเขาเมืองอยู่
ฮะ
แล้วเขาเมืองอยู่
เขาเมืองกับพอดีตัว
เออเขาโทษโทษโทษ จะขอไปใช้ที่เกตบ่
เนี่ย
เพราะตัวนี้มันอยู่ในอยู่แล้ว
ขันน็อตไปรวมๆไว้ ขันน็อตรวมๆไว้ก็ได้
ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ
เออ
ตัวนี้ไว้จั่งซี้
อืม
นี่ว่าจิดัดตรงนี้จังไง ตรงจังไง
อืม เฮ็ดงานไปโดนมันก็ตกไปเรื่อยแล้ว
ตรงบ่ลุงชัย
กรรมการนี่ครับ
ตรงไปน้ำนี่เนาะ มันบ่ได้อันนั้นโดนมันก็นั่นแล้วบาดนี้ แล้วก็ตัวนี้เนาะ อืม ตัวนี้เราก็เป็นแผ่นแผ่นยางเนาะบัดนี้
อย่าง
แผ่นยางแล้วก็ตัวนี้ประกบเนาะ ตัวนี้ประกบยาง เนี่ย
อย่างอ่ะ
แต่ว่าตัวนี้นี่รู้สึกว่าเวลาเขาตั้งเขาสิตั้งมายาวฮอดพี่เลยเดะ
แม่นอยู่นี่นี่ของกันมันนี่เนาะ
เออ นี่ต้องเจ้าต้องเบิ่งกันข้างบนพี่
นี่เด้อนี่เด้อ
กัน
นี่นี่
นี่กันข้างบนเอาออกมาก่อนกันข้างบนนี่
ฮะ บ่นี่นี่เห็นบ่ห้อยห้อยกัน
กันตัวนี้มันอยู่ข้างล่างอยู่แต่ว่าตัวตัวหม่องที่วางวางตัวนี้นี่มันต้องเบิ่งข้างบนจั่งว่าสิได้
หึ
เจ้าถอดออกมาก่อน
เออวะ โทรไปคือบ่อยากรับ
เอ๊ะตัวนี้บ่
มันต้องดัดเบิดเบิดซุตัวเด้ เวลาดัดนี่มันดัดเฮ็ดตัวเดียวบ่ได้
คือตะแกรงย่างรถเกี่ยวมาเนี่ย
นี่นี่ต้องเบิ่งกันตัวนี้นำเห็นบ่
อืม
เวลาใส่
มันมันมันเป็นไปได้หรอ แผ่นใหญ่บ่
มันใหญ่แล้วเนาะ
แผ่นใหญ่
ตัวนี้ก็ต้องดัดนำดัดให้มัน
สมสมสมมาถ่ายถ่ายรูปมันสม
ได้ส่ำตัวนี้
นี่นี่มาถ่ายรูปว่าไป นี่นี่มาถ่ายเอาตัวนี้ไปว่ามันอยู่บนนี้นี่
กันกันตัวนี้เบื้องในเด้อ
บอกว่าตะแกรงย่างห้องห้องเขาบ่ แม่นบ่ตะแกรงย่าง
เออ
ตะแกรง ตะแกรงย่างห้องเขาอ่ะ
มีมีตัวมีเน็ตบ่
ในตะแกรง
ตัวตัวใต้ตะแกรงนั่น
ตัวตัวตัวไต่ตะแกรงบอกเขาว่าตัวไต่ตะแกรง เออเออเออ
มีเน็ตส่งกันบ่นี่
มีเน็ตบ่ของเจ้ามีบ่ส่งไปให้เราเนี่ย
ลองเฮ็ดให้เบิ่งว่า เรียบร้อยเนาะบัดนี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืม ฝีมือฝีมืออ่า
แน่นอนเพื่อนอยู่ที่ตก
นี่อย่าว่าจังซั่น ก็ดีหลีบ่เดียวนี่ นี่นะ
<coughs> หาเบิ่งบ่ทันเห็น <laughs> จักมันอยู่บันได
อาลี
ลงตัวไหนบ่ของจอย
ที่เหลือถอดไปเลยเนี่ย
น้ำมันน้ำมัน
นี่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  มันไม่ใช่ยังไงบ่
ฮะ บ่มีเลยสมบ่มีหรอก
บ่
บ่มีฮะ
อืม
มันนอนตัวเก่ามันบ่บ่มีหรอกสมมันอยู่จังซี่แหละ มันยังอยู่สี่ตัว นี่มันออกจากตัวนี้
อ๋อ
ที่กี้เขาถอดออกนี่
อ๋อเบอร์สิบ
อยู่ข้างหน้ามัน
แมน
อืม
ตัวนี้ก็เบอร์สิบสองมันสิเหลืออยู่สี่เห็นบ่
อืม
ที่สัน
โอเคโอเค
ไป
ไอ้แต่กันงงเลยเนาะสมเนาะ
<laughs>
ไปลุยมัน
ลุยลุยลุยนี่
นี่ก็ไปนั่ง
ตัวนี้เอาเอาใส่ไว้ในกล่อง
กองเครื่องมือเจอกันหมด แต่นี่นอนได้บ่
นอนได้
ฮะ
ได้ นอนได้
บ่เป็นหยัง
คันบ่สีดออกมันบ่มันบ่สีด นอนได้อยู่
กินระเบิดตุ่มบ่เหรอให้มันห่อนฮะ
บ่ระเบิดดอก
เอาปากสาร
คันคันอะไรมันครบกองมันไว้ ไฟมันพร้อม บ่ฮู้เนาะว่ามันสิเสีย หมานจักเท่าใดจุดมื้อเช้า
<laughs> เอามันหูแล้วเนาะ
จนผม เออเอา
เอา
สักอยู่แม่นบ่สักอยู่แม่นบ่
เปิดทั้งข้างมึงก็ได้ตัว น่าจะได้แล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ